ครับ สวัสดีครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆ กับผมนายแอดอุดรนะครับ เช้าๆ นี้นะฮะ เราจะพาไปดูของกินนะครับ ยามเช้าๆ นะฮะ หาอาหารตอนเช้า จะพาเก็บดอกแค นี่ครับต้นแค ต้นดอกแคนี่ครับ พามาเก็บดอกแค นี่ร่วงเต็มพื้นครับ ดอกแคครับ นี่ครับ จะพามาเก็บดอกแค ดอกแคนา โอ้โห เสียงฟ้าร้อง หลังจากที่เราไปเก็บนะฮะ ดอกแคนานะครับ นี่ อาหารบ้านๆ เดียว ผักบ้านๆ เราอีกอย่างหนึ่งนะครับ พามาเก็บบักถั่ว นี่ครับ นี่ เห็นบ่ ถั่ว เก็บถั่ว นี่ครับ ตามติดชีวิตบ้านๆ นะครับ เนี่ยเขาปลูกถั่วไปนี่ ยอดกำลังสวย ตามติดชีวิตบ้านๆ นี่ครับ ถั่ว พอดีลมมานะฮะ ทำให้เฮ็ดค้างไว้มันเลื้อย ลมพัดแรงล้มหมดเลยเนี่ย นี่ครับถั่ว ต้นถั่ว ค้างมันล้มนะฮะ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดค้างให้ใหม่อยู่ที่ถั่วมันเลื้อยนะครับ เดินต่อนะครับ เราสิพาไปเก็บเห็ดนะฮะ เช้าๆ นี่เห็ดออกนะฮะ ตามทุ่งนานะครับ อีสานบ้านๆ นะฮะ เอิ้นเห็ดหัวหญ้านะครับ สิพาเก็บเห็ด เจอแล้วนะ นี่ เดี๋ยวจะพาเลี้ยวมาเลย เจอแล้วหนึ่งดอก นี่ครับ เกิดขึ้นตามหญ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ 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 นี่ครับ เขาเรียกเห็ดหัวหญ้า เก็บก่อน นี่ครับ เขาจะเอาไปหมก แต่หมกใส่ผักอีตู่นะ หรือว่าใบแมงลัก ใส่พริก โอ้ อร่อย เช้าๆ กับวิถีชาวบ้านนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศต้นตาลนะฮะ เดี๋ยวผมจะพา FC นะครับ จากต่างประเทศ ใครที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปเด้อครับ ช่วงนี้ช่วงพฤษภา เสียงฟ้าร้องบึมบึมบึม นี่ครับ นี่ต้นตาล ต้นตาลบ้านเฮานะครับ นี่ครับ เสียงพระตีระฆังละ รู้สึกต้นนี้จะมีลูกเต็มอยู่ นี่ครับ ลูกตาล ใครเห็นแล้วหิวบ่ครับ ลูกตาลโตนด เช้าๆ นี่เมฆครึ้มนะ เสียงฟ้าร้องนะครับ พระตีระฆังนะครับ ออกบิณฑบาต พาชมวิว ทุ่งท้องนา จะเข้าหน้านาแล้วฮะ หน้าฝนละ แล้วก็บุญบั้งไฟละ พา FC มาหา เนี่ย มาดูรูปูนี่ครับ นี่ งานนี้เขาขุดปู ปูกำลังมันนะครับ หากินแบบวิถีชาวบ้าน ตามติดชีวิตบ้านๆ นะฮะ กับผมแอดอุดรเด้อ เดี๋ยวจะพามา นี่ฮะ ต้นตาล สะเดา สะเดาหน้านี้กำลังเป็นยอดนะครับ เดี๋ยวจะได้เก็บสะเดาไปด้วย เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะ แต่จะพาไปดูมะม่วง จะพาไปเบิ่งมะม่วง มะม่วงสุกหล่นเต็มพื้นอยู่ครับ นี่ครับ ถึงแล้วต้นมะม่วง นี่ครับ เห็นบ่ เห็นลูกมันไหมฮะ เหลืองๆ นี่เขาเรียกมะม่วงป่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวแพนลงให้ดูนะ ตามพื้น นี่เซอร์ไพรส์ครับ หล่นเต็มพื้นเลยเนี่ยครับ นี่ครับ หล่นเต็มพื้นนู่นครับ นี่ครับมะม่วงป่า นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวจะเก็บไปกวนนะครับ มะม่วงป่า เดี๋ยวเก็บไปกวน หล่นเต็มพื้น หล่นเต็มพื้นเลยมะม่วง แถวทุ่งนา มีต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็มัน โอ้ นี่ครับพ่อ นี่ เขาเรียกขุยจิรอนะครับ จิรอจิโปมนะครับ นี่ อันนี้ถ้ากลางคืนเนี่ยฮะ เขาเอาไฟมาไต่เนี่ย เอาไปป่นแซ่บครับ ป่นจิรอบ้านเฮานี่นะครับ หล่นเต็มพื้นเลยนะครับ มะม่วง ลูกยังเยอะอยู่นะครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆนะ โอ้ กล้องสั่น กับผมน้าแอดอุดร นี่เดินมานี่เรามาเจอเห็ดอีกแล้วครับ นี่นี่นี่ครับ นี่เห็ด นี่ครับ เห็ดหัวหญ้า นี่ครับ เขาเรียกเห็ดหัวหญ้า เช้าจะบานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดหัวหญ้า นี่ครับ พามาเก็บเห็ดหัวหญ้าด้วย ตามติดชีวิตบ้านๆ นี่ฮะ เก็บเห็ดวิถีชาวบ้านเฮาเช้าๆ มีทั้งรูปูนะครับ ฮูจิหล่อ นี่ครับ เห็ดหัวหญ้า ต่อไปจะพาไปเก็บสะเดานะครับ สะเดาหน้านี้ไม่มียอดนะครับ นี่ครับ ครับ ต้นสะเดา สะเดาต้นนี้ต้นโค้งสวยด้วยฮะ เนี่ย สะเดาต้นนี้ไม่ขมนะครับ ออกจืดๆนะครับ สะเดาต้นนี้ เราจะเก็บยอด นี่ครับ ยอดสะเดา ตึ๊บ นี่ นี่ครับ ยอดสะเดา หน้านี้ไม่มีนั่นๆแล้วฮะ มีแต่ยอด ไม่มีดอก นี่จะเป็นรูหนูนะครับ รูหนู ก็นี่คือท้องทุ่งนานะฮะ วิถีชีวิตบ้านๆ ของชาวบ้าน หากินแบบง่ายๆ ท้องทุ่งนานะฮะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหารนะฮะ อยากกินหยัง อยากกินกบ อยากกินไก่ก็เลี้ยงไว้นะครับ อยากกินหอยก็มาหาขัวเอานะฮะ ในท้องทุ่งนานะครับ ก็ฝาก FC ไว้เด้อนะ สำหรับคนอยู่ทางไกล ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ไต้หวันนะฮะ ญี่ปุ่น เกาหลีนะฮะ คนที่ไปเฮ็ดงานเดินทางไกลก็ฝากเบิ่งคลิปเด้อฮะ ถ้าคิดถึงบ้าน ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนะฮะ FC ฝั่ง สปป.ลาวนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับ นี่ครับ <coughs> เช้านี้ที่เราได้นะครับ นี่ว่าอาหารเช้า มีเห็ดหัวหญ้านะครับ แคป่า แล้วก็ถั่ว สะเดาหวาน มะม่วงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตามติดชีวิตบ้านๆ กับช่องเดินตามฝันวันละเพลงของน้าแอดอุดร ผมน้าแอดอุดรนะครับ ฝากไปทั้ง FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน อิสราเอลนะครับ ฝั่งลาวนะฮะ ฝั่งเขมรนะครับ ต่างประเทศที่หนีไกลจากบ้านนะครับ ถ้าคิดฮอดบ้าน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ วิถีชีวิตบ้านป่าชาวนาเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ บ๊ายบายครับ